หงแดงโดนจับทางได้พ่าย พี เอส วี คาบ้าน หนึ่งประตูต่อสี่ ความพ่ายแพ้ของลิเวอร์พูลต่อ พี เอส วี อัลเฟนกลายเป็นชนวนเดือดที่ทำให้กระแสวิพากษ์วิจารณ์ถาโถมเข้าใส่ทีมของอาร์เนอร์ สล็อตอย่างหนัก โดยเฉพาะคำถามเรื่องแท็กติก สภาพจิตใจของทีมและคุณภาพผู้เล่น การปราชัยในเกมยุโรปนัดล่าสุดต่อ พี เอส วี สะท้อนหลายปัญหาที่สะสมอยู่ และอาจเป็นสัญญาณเตือนครั้งใหญ่สำหรับฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลออกทะเลแบบกู่ไม่กลับ เกมกับ พี เอส วี หงแดงแสดงเห็นจุดอ่อนด้านการปรับหมากระหว่างเกม แม้ลิเวอร์พูลครองบอลได้มากก็จริง แต่ก็แทบไม่สามารถเจาะแนวรับที่ตั้งรับต่ำของ พี เอส วี ได้เลย สล็อตเน้นการครองบอลกลางสนามมากเกินไป ทำให้เกมรุกขาดความหลากหลาย การ overload ฝั่งปีกไม่ได้สร้างความได้เปรียบ เพราะ พี เอส วี อ่านเกมและแก้ทางได้ตลอด จังหวะ pressing แดนหน้าที่เป็นจุดแข็งฤดูกาลก่อนนะครับ กลับหลวมถูกตัดบอลสวนกลับจนเสียประตู หลายเสียงจึงวิจารณ์มองว่าสล็อตยังขาดแผนสองที่ชัดเจน เมื่อทีมเจอคู่แข่งที่มาเล่นแบบรัดกุมและสวนกลับไว อีกหนึ่งประเด็นร้อนคือความผิดพลาดในเกมรับ แดนกลางเสียบอลง่าย ทำให้ พี เอส วี มีโอกาสโต้กลับ หลายต่อหลายครั้งคู่เซนเตอร์รับมือเกมรุกความเร็วสูงของเจ้าถิ่นไม่ได้เลย การยืนตำแหน่งยังมีช่องว่างให้ พี เอส วี จ่ายทะลุแนวรับได้เรื่อยๆ เกมนี้ครับทำให้แฟนบอลตั้งคำถามว่าลิเวอร์พูลยังไม่หาตัวแทนในจุดที่ต้องการเสริมอย่างจริงจัง หรือโครงสร้างทีมของสล็อตยังไม่ลงตัวพอสำหรับทีมชั้นนำอย่างหงแดง แม้ลิเวอร์พูลจะมีโอกาสเข้าทำหลายครั้ง แต่ไร้ความเฉียบคม ในจังหวะจบสกอร์นะครับ ปีกทั้งสองข้างถูกจับทาง กองหน้าตัดสินใจได้ช้า ตัวเชื่อมเกมตรงกลางไม่สามารถเจาะบล็อกแน่นของ พี เอส วี ได้ สถานการณ์นี้ครับทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าระบบการเข้าทำของสล็อตยังไม่เข้าที่ หรือฟอร์มของผู้เล่นตัวรุกเริ่มตกลงพร้อมกันหลายคน ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ครับส่งผลต่อสภาพจิตใจของทีมอย่างชัดเจน เสียงวิจารณ์จากแฟนบอลดังขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในแง่ของทรงบอลและผลการแข่งขัน ความกดดันที่ถาโถมเข้ามาใส่อาร์เนอร์ สล็อตนะครับเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว เพราะลิเวอร์พูลทุ่มทุนคว้านักเตะใหม่มาร่วมทีมมากมายเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา นั่นจึงไม่แปลกครับที่จะถูกคาดหวังสูงในซีซั่นนี้ หลังเกมครับแฟนบอลจำนวนมากตั้งข้อสังเกตคล้ายกันว่าทีมยังไม่มีโครงสร้างที่มั่นคงพออาร์เนอร์ สล็อตยังคงต้องปรับปรุงการแก้เกม หลายตำแหน่งยังต้องการผู้เล่นระดับท็อปเข้ามาอัปเกรด บางส่วนมองว่าลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตยังไม่เป็นตัวของตัวเอง และยังไม่เข้าใจจังหวะ football ยุโรปอย่างเต็มที่ ความพ่ายแพ้ต่อ พี เอส วี ครับไม่ใช่จุดจบของฤดูกาลแต่เป็นสัญญาณเตือนว่าสโมสรต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่าง การเสริมทัพเดือนมกราคมอาจจำเป็นสล็อตต้องเพิ่มความยืดหยุ่นทางแท็กติกผู้เล่นต้องยกระดับความเฉียบคมและความดุดันหากลิเวอร์พูลไม่เร่งแก้ไขปัญหาเหล่านี้อาจกลายเป็นแรงกดดันขนาดใหญ่ที่ทำให้ฤดูกาลนี้สะดุดหนักกว่าเดิม สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของลิเวอร์พูลนะครับจะมีคิวบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้คิกออฟเวลา สามทุ่มตามเวลาประเทศไทย อัปเดตทุกกระแสแชร์คอนเทนต์สุดปังกับคุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ อย่าลืมกลับมาติดตามคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันทั้งใน Facebook และ YouTube อย่าลืมกดติดตามพวกเรากันเยอะๆนะครับ